สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะอมแอมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกท่านรอคอยแน่นอนค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะทุกท่านเรื่องความสะอาดนะคะ ต้องเป็นเรื่องที่เราใส่ใจเป็นพิเศษใช่ไหมคะ ในทุกๆวันค่ะ การซักผ้าจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น และเราควรจะให้ความสำคัญในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพใช่ไหมคะ นี่เลยผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนไบรท์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นค่ะ โอ้โห นี่เขามาในรูปแบบของขวดที่จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ต้องใช้งานสะดวกมากๆแน่เลยกิฟฟารีนไบรท์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นขวดนี้ เขามาพร้อมพลังซักที่เหนือระดับมากๆ เพราะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า Texcare Polymer ค่ะ เขาจะช่วยในการดูแลผ้าของเรานะคะ ในส่วนของการซักนะคะ จะช่วยสลายคราบฝังลึกได้อย่างหมดจดค่ะ และตอนที่ผ้าแห้งนะคะ ตัว Texcare Polymer เขาก็จะเป็นฟิล์มบางๆค่ะ เคลือบอยู่บนเนื้อผ้า ช่วยปกป้องไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปฝังลึกในผ้าค่ะ ยังมีสารทำความสะอาดที่มาจากการสังเคราะห์และมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวและปาล์มนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซักผ้าค่ะ ก็จะมอบความสะอาด แล้วก็มอบสัมผัสที่อ่อนละมุนด้วยค่ะ แค่เราเปิดมาค่ะ อื้อหือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะก็จะช่วยให้ผ้าของเรานะคะ ที่ซักด้วยผลิตภัณฑ์ไบรท์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำขวดนี้ มีกลิ่นหอมและมั่นใจตลอดวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทั่วไป เสื้อผ้าที่มีคราบหนักเช่นน้องๆไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็มักจะมีคราบบริเวณคอปกเสื้อหรือขอบแขนเสื้อ หรือว่าคราบบริเวณถุงเท้า ผลิตภัณฑ์นี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ผ้าสีผ้าขาวนะคะ รวมถึงชุดเครื่องนอนต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าถ้าคราบหนักมากๆนะคะ เราก็ใช้ตัวน้ำยานะคะ หยดไปบริเวณคราบหนักค่ะ ก่อนที่จะนำไปซักตามปกติได้เลย เอาละค่ะ มาถึงเวลาทดสอบประสิทธิภาพกันแล้ว เดี๋ยวเราไปลองซักกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองนะคะซักทั้งผ้าสีแล้วก็ผ้าขาวกันเลยค่ะ ตัวฝาที่มาพร้อมกับขวดค่ะ อันนี้เราสามารถเอาใช้ตวงน้ำยาได้เลยนะคะ แนะนำใช้สำหรับผ้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้นนะคะ เราใช้น้ำยาประมาณหนึ่งส่วนสามฝานะคะ ผ้าเป็นเสื้อยืดหนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะกะเอาประมาณเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เราก็จะเทแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำยาค่ะ ไปในน้ำที่เตรียมไว้ ใช้มือแกว่งนิดนึง นี่ค่ะ ผ้าสีสดใสแบบนี้นะคะ เราก็จุ่มไปเลย เราจะเห็นว่าเพียงถูเบาๆขยี้เบาๆนะคะ ผ้าสีของเรานะคะ ก็ยังเป็นผ้าสีที่สีสดใสมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยถนอมเส้นใยผ้าแล้วก็ถนอมมือเราด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาลองดูค่ะ ในการขจัดคราบสกปรกกันนะคะ นี่ค่ะ ป้ายกันไปเลย
นี่นะคะ
บนผ้าขาวๆของเราค่ะคุณผู้ชม และนี่ค่ะ อัศวินขี่ม้าขาวขวดนี้เลยค่ะ เราจะป้ายน้ำยาลงไปนะคะ การป้ายน้ำยานะคะก็ขึ้นอยู่กับปริมาณคราบค่ะ ก็ต้องให้ปริมาณน้ำยาเพียงพอกับปริมาณคราบนะคะ
นี่ค่ะถูไว้เลย โอ้โห แค่ป้ายก็เริ่มจางแล้วนะคะ
เราจะป้ายคราบสกปรกแบบนี้นะคะ ก่อนนำไปซักด้วยวิธีการซักปกติไม่ว่าจะเป็นซักมือหรือว่าไปซักเครื่องได้ปกติเลย นี่ค่ะ ป้ายแบบนี้ทิ้งไว้สักครู่นะคะ แล้วไปสู่การซักขั้นตอนปกติได้เลยค่ะ
แล้วก็เอาผ้านะคะจุ่มไปบนน้ำยาค่ะ ถูๆนะคะ
นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ผ้าสะอาดสดใสมากๆเลยค่ะ คราบสกปรกนะคะ หลุดออกไปอย่างง่าย ๆเลย ขอบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่มาแรงมากๆนะคะ รหัสและราคานะคะ ดูตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลย ถ้าสนใจสั่งซื้อนะคะ ติดต่อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีน และสำนักงานธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ บ๊ายบาย